ดูคอรัสจ้ะคอรัสไปไปโอดิโอ ก็มีคนเดียวแหละ น่ารัก น่ารักมากทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารักมาก บุ๋มลงให้ดูแค่นี้นะคะ ลงให้ดูความน่ารักของน้องๆ เวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน ให้ทุกคน หายเหงา ให้ทุกคนไม่เครียด มันอาจจะช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ดูความน่ารักของน้องๆค่ะ ทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกัน เขาก็ยังน่ารักของเขาเหมือนเดิม ถึงแม้นานๆทีเขาเจอกันหรือเปล่า ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม <laughs> ทำไมต้องมีหรือเปล่าผม น้องน่ารักมากทุกคน คือแบบ อยากลงให้ดูเยอะกว่านี้ แต่ด้วยสถานการณ์นะคะ ต้องเข้าใจเนาะนี่แหละ ก็ดูประมาณนี้ให้หายคิดถึง คืนนี้น้องมีคอนคู่อีกนะทุกคน เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันบุ๋มถึงจะลงให้ดูอีกนะคะ จะลงให้ดูคอนวันนี้อีกเนาะ ช่วงนี้ก็ดูนิดๆหน่อยๆไปก่อนค่ะ ดู เอาพอแค่หายคิดถึงเนาะ ดูความน่ารักของเขาเหอะ
เราสองคนร้องมาทั้งเพลงแม่งไอ้ช้างแม่งเท่สุดท้ายแม่งคนเดียวเลย
เอา ลองร้องแบบไอ้ช้างร้องเมื่อกี้สิ
ร้องเพราะอะไรแล้วก็
ตุเยอะขึ้นมันก็ตนเอง
มันร้องได้เยอะแต่มันเข่ามือถือก็เลยเห็นมันร้อง
เออ นุกธนดลลองร้องหนึ่งเพลงไหม ที่แบบว่ามันจะได้ร้องประมาณแค่สองท่อน
เพลงอะไรครับ
It's better live live try
จบเลยถ้าภาษาอังกฤษกูโง่มาก
ไม่มันแค่ท่อนเดียว
ไม่เอาผมโง่มากภาษาอังกฤษผม
มาลองใช้ Sixth Sense ดูก็ได้
No, I am not. I am so cool. I am no, I
ไม่
want to want.
ขนาดไอ้ฮอปยังร้องได้เลย ลองดูลองดู เดี๋ยวร้องตามไอ้ช้าง
มึงลองดีๆนะให้กูแก้ให้มันได้
อดทนเวลาที่ฟ้าพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างทำ It's better protection หนึ่งวันเวลาที่ฟ้าจางฟ้าก็จงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ มันคงใช่แค่ไหน
ที่เฝ้ารอ
เอาเดี๋ยว งงอะไรเพื่อน อะไรนะมันร้องว่าไงนะยาย
To get the sunshine.
เออ อย่างนี้ We got to get the sunshine
เพลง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 
ฤดูที่อะไร
เพลงใคร
แค่ร้องท่อนนั้น
สอ Season Change ไอคนนี้ต้องชื่อส้มแน่นอน ส้มเช้ง มันร้องไงนะพี่เหมียว พี่หมีเขียวเหมียวขี
มีเขียว
เอาภาษาอังกฤษต้องภาษาอังกฤษ
อะไรอะไรท่อน
ท่อนภาษาอังกฤษมาร้องไงนะ
เอ้ย
ช้าช้า
ขอบใจเด้อ
อะไรนะเอาใหม่ดิ
We gotta get the
64
มึงจะพูดได้ไหมตรงนี้กูเนี่ย
กูได้รับเบียร์หนึ่งลังกูได้รับเบียร์หนึ่งลัง
ไม่ไอ
ขอบคุณครับโต๊ะ64ครับ
อันนี้ที่เขียนขึ้นมา อันนี้เขียนมาให้ดูหรือว่าใบหวยครับ
เออเผื่อออก ขอบคุณในโต๊ะ64ครับ
ตัวไหน64ตัวไหน
อ๋อทีมยกลังเหรอครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ
ไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหน
โต๊ะนู้นครับ
โอ้ยลั่ง ยกลั่งกับกาแต่ยกเบียร์แล้วว่ากายก
เออ
เอาใหม่สิ
You got to get the sunshine.
You got to stand the sunshine.
รับเบียร์ไปเก็บเอาลองดู
You got to stand the sunshine.
เอาลองเข้าลองเข้าลองเข้า มองหน้าแกเลยเดี๋ยวแกพาเข้า อดทนเวลาที่ฟ้าพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
You got to เอาเลยเหรอ
เมื่อเป็นเรื่องเอา ถูกแล้ว
เอามันเข้าตรงนี้เหรอโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมจะขอรัดให้ไง
ถูกแล้ว แบบนี้แหละแบบนี้แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
เอาโอเคโอเค ขอบคุณมากเพื่อนที่บอกกัน You got to stand the sunshine.
งง มาก โอเค อ่ะ
เอาใหม่
อดทนเวลาที่ฟ้าพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
You got to stand the sunshine.
เมื่อวันเวลาที่ฟ้าช้าฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคงจะใช่ในที่เฝ้ารอ
Sunshine, sunshine. Because of the sunshine.
โอเคโอเค
Because เอาตรงไหม เอาตรงๆเลย
เอาทำไมครับ
เอากูมาฆ่า
เอ้ยแต่เข้าถูกนะเข้าถูกเป๊ะ
The God the God the God อะไรนะ The God อะไรนะ The God จะแทนที่ขาดที่ขาด
เอ้ยแต่หน้าเวทีเขาก็ร้องได้เหมือนกัน
อ่ะร้องได้เหรอเอาตรงผม
ร้องได้
โง่ภาษาอังกฤษมาก
อ่ะ
ผมเคยอยากจะร้องเพลงภาษาอังกฤษ
เพลงอะไรครับ
กูร้องมา4 ปีแล้วกูยังไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ยแต่เคย
You made you beautiful girl.
Oh make it
เดี๋ยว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 
too difficult.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันแปลว่าอะไรวะ
Oh make it too difficult. กูก็โง่ภาษาอังกฤษมันแปลไม่ออกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเก่งภาษาอังกฤษ
ไอ้ช้างนี่ไงช้างเนี่ย
มันแปลว่าอะไรวะ อะ
อย่ามาถามผม ผมทำท่าเฉย
ใคร ไอเอเอ้ยรู้สึกยังไง
พี่เอก
ไอเอ็กโอ้ยเอมันแปลว่าอย่างเพี่หวานจะหัว
ไอ search Google ก่อนได้บ่
แล้วผมเคยได้ยินผมไม่ได้คิดอะไรมากนะ ผมไม่ได้คิดอะไรนะ ผมเคยได้ยินมาก่อน เนี่ย พี่บอกผัวพี่ดูหน่อยนะฝรั่งนะ หันมาดูหน่อย อ้าวเสย ผัว
ไม่ใช่ผัวเขาหรือเปล่า
ใครนะพี่ใครหลังใครนะ แฟนพี่ปะ พี่นั่นแหละ เอาโอ้โทษทีพี่ โทษที กูก็ถึงว่าไหม
อดทนเวลาที่ฟ้ารามอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
เดี๋ยวนี้เป็นที่
เมื่อวัน
เคยจำข้อสอบไหม เราจำข้อสอบจำปั๊บเรากาออกจากข้อสอบเราลืม
อ่ะ
กูทำแบบนั้นเลยเมื่อกี้ แล้วมันก็จะร้องขึ้นมาอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรอยู่ในหัวสมองเลย
มันเป็นการทดสอบ
อย่าทดสอบแบบนี้เพื่อน อะไร
ร้องคำไหนก็ได้ให้มันไปตกที่สันชาย
ก็นั่นแหละคำว่าสัญชายมันหายไปไงเมื่อกี้
โอเคเอา
เอา ดื่มจังหน่อยก่อน ชนกัน ถือว่า ไปเขาเรียกว่าอะไรไปเจาะเลือดมาวันนี้ดื่มไม่ได้กินน้ำเปล่า จริงเป็นบ้า เขาไปเจาะเลือดมาที่เขากินเหล้ากินเบียร์ได้ที่ไหน
ไม่ วันนี้ผมไป
เรียกว่าเองเขามามันซุ่ม FC ซุ่มนี่ขาดเราขาดเบียร์ว่าไง เขาไปเจาะเลือดมาเขาก็อยากเขาเป็นโรคเป็นหยังเขาเป็นผู้ยาผู้ยิ่งเขาบอบบาง
ให้บอกไม่รู้ ผมให้คุณพูดใหม่
บ่ว่าจะเป็นผู้ยิ่งเป็นผู้ชาย ไปเจาะเลือดเลือดออกจากตัวตัวเองเนี่ยมันก็ต้องหน้ามืดธรรมดาเขาก็ต้องงดเหล้างดสุราสิ จะมากินทุกวันอย่างนี้ได้ยังไง
อันนี้บอกใครครับ
โอเคพ่อเพื่อน
ดีมากเพื่อน
เอาไปใส่ตองที่ไหน